เด็กๆ คะ วันนี้นะคะครูงามจะมาสอนนักเรียน แสดงวิธีทำนะคะ การบวกเลขแสดงวิธีทำนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ ข้อหนึ่ง สี่สิบห้า บวกด้วย สิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ หนูก็เขียนคำว่าวิธีทำแล้วหนูก็นับไปห้าช่องก็ได้นะคะ แล้วเขียนสอเสือนอหนู หนูสงสัยไหมคะสอเสือนอหนูคืออะไร สอเสือก็คือหลัก ค่ะ คือหลักสิบลูก หลักสิบนะคะ นอหนูก็คือหลักหน่วยนะคะ หนูเขียนหลักสิบหลักหน่วยเสร็จแล้ว หนูก็เขียนโจทย์ลงไปเลยนะคะ สี่สิบห้า นะคะ บรรทัดบน บรรทัดล่างก็เขียนว่า สิบสี่ นะคะ หนึ่งกับสี่ แล้วนักเรียนก็บวกทีละข้างนะคะ บวกหลักหน่วยก่อนนะคะ นักเรียนบวกหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยมีเลขอะไรลูก เลขห้ากับเลขสี่ใช่ไหมคะ หนูก็เอาห้าไว้ใน ใจ ชูขึ้นมาสี่นิ้ว ห้าแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า หนูก็ใส่เลขเก้าค่ะ ถูกต้องค่ะ เสร็จแล้วก็มาคิดหลักสิบ นะคะ หลักสิบมีเลขอะไรลูก เลขสี่กับเลขหนึ่งใช่ไหมคะ หนูเอาอะไรลูก ใช่ค่ะ เอาเลขสี่นะคะ เอาเลขสี่ไว้ในใจ ชูขึ้นมาหนึ่งนิ้ว สี่แล้วห้า หนูก็ใส่เลขห้านะคะ ค่ะ เด็กๆนะคะ เด็กๆใส่เลขไทยให้ครูด้วยนะลูกนะ แล้วเขียนตอบอบอตอบด้วยนะคะ ก็แปลว่าเสร็จแล้วหนึ่งข้อนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะมาสอนหนูบวกเลขตามแนวตั้งนะคะ นักเรียนดูตัวอย่างนะคะ สี่สิบหก นะคะ บวกด้วย ยี่สิบสาม นักเรียนก็คิดทีละข้างเหมือนกันเลย คิดหลักหน่วยก่อน เอาอะไรไว้ในใจลูก เอาหกไว้ในใจ ชูขึ้นมาสามนิ้ว หกแล้วอะไรลูก เจ็ด แปด เก้า หนูก็ใส่เลขเก้าลงไป นะคะ เสร็จแล้วมาดูหลักสิบซิเลขอะไร เลขสี่กับเลขสองใช่ไหมคะ เอาสี่ไว้ที่ไหนลูก เอาสี่ไว้ในใจ ชูขึ้นมาสองนิ้ว สี่แล้ว ห้า หก หนูก็ใส่เลขหกใช่ไหมคะ นะคะ นักเรียนนะ ดูจากตัวอย่างเสร็จแล้ว นักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดข้างล่างเองนะคะ นักเรียนเขียนลงในสมุดเลยนะคะ บวกทีละข้างนะลูกนะ บวกหลักหน่วยก่อน แล้วค่อยบวกหลักสิบนะคะ จ้า แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ